วีโก้ขวัญใจคนจน งบแสนกว่าบาท ไอ้เสม รถซิ่งจัดให้มา เอามาลูกค้าเทิร์นมาครับนะรถมาจากฉะเชิงเทราเบิ่งสภาพเลย สีนี่ จะฮอดหนาหนาวเลยก็เลยลอกคราบหน่อยนึง เพราะว่าผิวเริ่มแตกแล้ว ต้องหาครีมมาทา ล้อแม็กที่37เรเซอร์แดงยางพอใช้ได้ นะไม่ได้ใหม่มาก แต่ว่าภายในอย่างใหม่ มีเครื่องเสียง นะมีตู้เครื่องเสียงข้างในเล็กน้อยเป็นเบาะแคป นะเป็นกุญแจรีโมท รถลูกค้าเทิร์นมา โอ้ชึ่งเดี๋ยวติดเลยป่ะไม้230,000นะแบตเตอรี่อาจจะอ่อนอยู่หน่อยนึงเพราะว่าเวลาสตาร์ทอึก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 หรืออาจจะเป็นเพราะว่ารถไม่ได้ขับ นะแต่ว่ารถเนื้อจอเดิม เม็ดองเม็ดอาร์คเดิมหมดสวยงามรถไม่ชนรถไม่คว่ำ สวยเก็บ นะเครื่องอินเตอร์บน ได้ล้อแม็กสีสันพอใช้ได้ นะสีสันพอใช้ได้ตัว G เด้อตัวท็อปสุดเลย รุ่นนี้มันจะมีตัว J ตัว E ตัว G ตัว G คือตัวท็อปสุด นะกระบะข้างมีบุบเล็กน้อย สีก็มีซีดเล็กน้อย แต่ว่าหาใส่ได้สภาพนี้ครับพี่น้องเอ้ยภายในสวย นะภายในไม่ช้ำเลยดูดิ นะมีข้างมีดอกแก๊กดอกลำโพงน้อยนึง ภาษีหมด ตุลา68น่าจะเดือนหน้าปะ เดือนหน้าตุลาปะ
เดี๋ยวนี้ละ
แม่นปะเดือนนี้ปะ นะ1 ตุลาแสดงว่าเบิดแล้วปะ
เบิดแล้ว
<laughs> ภาษีเบิดพอดีเด้อว่าเป็นหยังไปต่อ1,000 กว่าบาท นะเครื่อง2,500 VN Turbo นี่เครื่องเดิมๆแห้งๆร่องแก้มเดิม ฝากระโปรงมีรอยไขแต่ว่ารถไม่ชนไม่คว่ำ นะ โลโก้โตต้าเดิมเครื่องดีครับไม่ต้องห่วง เครื่องรุ่นนี้บ่พังง่าย โอ้รถปี08ได้ป่ะเนี่ย08เลยคันหน้าเดิมเด็กคันหน้าเดิมสวยงาม เอาไปคันนี้ขายเงินสดครับงดเชื่อเบื่อทวงแอร์เย็นเครื่องดี ก็โอเคแล้วนะเอาไปในราคาเงินสด 149,000 บาท พี่น้องรับชมที่จากจังหวัดใดคอมเมนต์บอกไอ้เสมครับ เป็นกำลังใจให้เสมแล้วก็ทีมงาน พิมพ์คำว่าโคตรสุด โคตรสุด โคตรสุด ไอ้เสมของแท้ ไอ้เสมคนจริง ไอ้เสมจัดให้ ไอ้เสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน โคตรสุดวัยรุ่น